إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم فمن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أوصيكم وإياي بتقوى الله وقد فاز المتقون ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ทรงกำชับใช้เรา สั่งเสียเรา ให้เรานั้นได้ดำรงตนอยู่บนคำว่าตักวา ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็คือการปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของพระองค์ ละเว้นออกห่าง ในสิ่งที่เป็นข้อบัญญัติห้ามในสิ่งที่เป็นข้อห้ามทั้งหลาย พระองค์ทรงตรัสไว้ในอัลกุรอานว่ายาอายุฮัลลซีนะอามานุตตะกุลลอฮ์ฮักกะตุกอติฮ์ โอบรรดาศรัทธาชนทั้งหลาย พวกท่านทั้งหลายจงตักวาต่ออัลลอฮ์อย่างจริงจังอย่างแท้จริง วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูน พวกท่านทั้งหลายอย่าได้ตายเว้นแต่จะตายในฐานะของผู้ที่เป็นมุสลิม ในฐานะของผู้ที่นอบน้อมผู้ที่ยอมจำนน อยู่กับหลักคำสอนของศาสนา นั่นก็หมายความว่าตลอดชีวิตของคนเราในฐานะที่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ ในฐานะที่เราเป็นผู้หนึ่งที่ อัลลอฮ์ได้ เรียกขานเราว่ามุมินคำว่ามุมินก็คือผู้ศรัทธา เนี่ยเรียกขานเราว่ามุสลิมมุสลิมก็คือผู้ที่จำนนอยู่กับ การปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์เรียกร้องให้เราได้มีความตักวา ก็คือให้เราที่อยู่ในกรอบของศาสนา ดังนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย การดำเนินชีวิตของเราท่านทั้งหลายนั้น แน่นอนว่าเราต้องระมัดระวังตัว เราต้องอยู่ในกรอบรักษา สถานภาพของเรารักษาตัวของเราให้ดำรงอยู่บน หลักคำสอนที่ว่านี้ นะเหมือนท่านอุมัร อิบนุลคอตตอบ ได้เคยถามถึงคำว่าตักวา กับซอฮาบะห์อาวุโสท่านหนึ่ง ซอฮาบะห์ท่านนั้นได้เปรียบเทียบ ว่าคำว่าตักวา ของเราก็หมายถึงเหมือนดังกับเรานั้น ได้เดินไป บนทางที่มีหนามแหลมคมมีต้นหนามมีหนามแหลมคม ก็แน่นอนว่าทุกฝีก้าว ของเรานั้นต้องระมัดระวัง นะเปรียบเทียบแล้วเนี่ยเหมือนเราเดินเท้าเปล่า เราทำแก้วแตกบนพื้นกระจาย ไปทั่วห้อง เศษแก้วแน่นอนว่าถ้าเราไปเหยียบมันก็คือบาดเท้าของเรา ทำให้เกิดบาดแผลทำให้เกิดความเจ็บปวด นะถามว่าเราจะทำอย่างไร เราจะเดินลุยไปเลยไหม คำตอบก็คือไม่ใช่ คำตอบก็คือเราต้อง ต้องหาทางที่จะเคลียร์พื้นที่ก่อน นะถ้าแก้วแตกเนี่ยหรืออะไรที่มันเป็นสิ่งที่มาบาดมาทำอันตรายเราก็ต้องหาทาง นะกวาดออกไปขจัดออกไปก่อนก่อนที่เราจะ เดินก้าวออกไป นะหรือมุ่งหน้าไป เพราะฉะนั้นคำว่าตักวาเนี่ยซอฮาบะห์อาวุโสท่านนั้นได้เปรียบเทียบเอาไว้เนี่ยเป็นสิ่งที่ให้เราได้เห็นภาพอย่างชัดเจนว่าชีวิตของผู้ที่เป็นมุตตะกีน ผู้ที่อัลลอฮ์เรียกว่า ผู้ที่มีความตักวานั้น ก็คือต้องเหลียวซ้ายแลขวา มองหน้ามองหลัง ไอ้ที่มองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังนี่คือมองอะไร ก็คือมองว่า แต่ละก้าวที่เราเดินไป ชีวิตแต่ละ วินาทีแต่ละนาทีที่ผ่านไปนั้น เราพลาดพลั้งอะไรหรือเปล่า เรากำลังตกอยู่ในความผิดพลาดอะไรไหม นั่นเราจะเห็นว่าไม่แปลกเลย ที่บรรดามุสลิมทั้งหลายจะมีคำถามถามนั่นถามนี่เวลาเราฟังอาจารย์สอนก็จะมีคำถามมาทันทีอาจารย์ครับอย่างนั้นได้ไหมครับอย่างนี้ได้ไหมครับทำให้นั่นได้ไหม ก็เพราะอะไรเพราะนี่แหละเพราะชีวิตมันไม่ใช่ใช้ไปโดยที่ เราไม่มีเป้าหมาย ไม่ได้ใช้ไปโดยที่เราไม่มีกฎข้อบังคับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือชีวิตของเรา เรากลับไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราต้องไปถูกสอบสวน เราต้องไปถูกซักฟอก โดยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยขั้นตอนของพระองค์ เพราะฉะนั้นนี่คือหลัก ที่เรียกว่าตักวาสั้นๆแต่มันมีความหมายที่ ลึกซึ้งมากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นท่านพี่น้อง ผู้ศรัทธาทั้งหลาย ชีวิตของคนเราชีวิตของพวกเรา จึงต้องเช็คกันทุกทุกอะไรทุกเรื่องทุกรายละเอียด นะวันนี้ก็อยากจะมาย้ำเตือนกัน ในอีกแง่มุมหนึ่ง ซูเราะห์ที่อยากจะนำมาเสนอ เป็นซูเราะห์สั้นๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ได้ทรง นำมา ให้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้มาอ่านได้มาอธิบายได้มาสั่งสอนแก่เราซูเราะห์นั้นก็คือซูเราะห์อัลฮุมาซะห์ หรือบางบางทีก็เรียกว่าลูมาซะห์ เพราะว่า ในอายะแรกเนี่ย จะกล่าวถึงอะไร นะลูมาซะห์กับฮุมาซะห์ ก็เอามาเรียกเป็นชื่อของซูเราะห์นี้ นะเราอ่านกัน บางคนนี่อ่านจำติดปากเลยทีเดียวเพราะว่าเป็นซูเราะห์ที่อยู่ในยุซอัมมา ซูเราะห์สั้นๆแต่มีความหมาย ความหมายที่ทำให้เราต้องระวัง แล้วก็ในซูเราะห์นี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามันสะท้อนภาพ ให้เห็นถึง ชีวิตของคน ทั่วไป ที่กำลังดำเนินอยู่ณปัจจุบันนี้ได้อย่างชัดเจน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่าวัยรุ่น ลิกุลลิฮุมาซะติลลุมาซะ วัยรุ่นแปลว่าอะไรแปลว่า ความหายนะก็ได้ นะครับแปลเป็นภาษาไทยไปเลย บางคนก็แปลว่านรก หรือความวิบัติ ล้วนแล้วแต่เป็นความหมายที่ มันเป็นความหมายที่เป็นสิ่งที่ทำให้เราต้อง หวาดกลัวแล้วก็ระมัดระวัง นั้นเราใช้คำว่าวัยรุ่นเนี่ยหลายๆที่ นะวัยรุ่นลิลมุตัฟฟิฟีน นะอันนี้ก็มีใช้คำนี้เหมือนกันเพราะนั้นความหมายเดียวกัน เอาละเริ่มต้นด้วยคำนี้เพื่อเป็นการเตือนสติ เพื่อเป็นการสะกิดบอกให้รู้นะว่าอะไรความวิบัติ ความหายนะ จงมีแก่อะไรฮุมาซะ ฮุมาซะลุมาซะ ฮุมาซะคืออะไรลุมาซะคืออะไร นักวิชาการนักมุฟัสซิรีนอธิบายว่าคำว่า ฮุมาซะหมายถึงผู้ที่กินเนื้อพี่น้องของเขา ในที่นี้เป็นเป็นเป็นอะไรก็เรียกว่าเป็นกีนายะ นะเป็นการบ่งเป็นไหนว่าคนที่กินน้องพี่น้องเขาคือคนที่นินทา นินทาก็หมายความว่าพูดลับหลัง พูดลับหลังในสิ่งที่มันไม่ดี นะอันนี้เรียกว่าอะไรนินทา ลุมาซะ พูดในสิ่งที่ไม่ดีแต่มันไม่ได้ลับหลังแต่มันเป็นต่อหน้า ก็หมายถึง ความวิบัติ จงมีแด่คนที่ชอบติฉินนินทา นะติฉินนินทาว่าร้าย ใส่ร้ายเข้าไปใน <coughs> กลุ่มนี้ทั้งหมดเพราะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เตือนให้เราระมัดระวัง ว่าชีวิตของเรานั้น เราอย่านึกว่าไอ้แค่ สิ่งที่เป็นบาปจะเป็นเรื่องของใหญ่ๆเรื่องของซีนา เรื่องของการดื่มสุราเรื่องของการพนัน อันนั้นน่ะมันยัง มันยังห่างไกลกับชีวิตของคนเราอีกหลายๆคน นะคนทำซีนาก็ไม่ได้ว่าจะต้องไปทำทุกวัน คนที่ดื่มเหล้าก็อาจจะทุกวันแต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่ามันแพร่หลายในกลุ่มของบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย แต่สิ่งที่มันอยู่คู่กับชีวิตของเราเนี่ยจริงๆแล้วก็คือเรื่องนี้แหละ เรื่องของลุมาซะเรื่องของฮุมาซะ เรื่องของการใช้คำพูดนี่แหละ นะครับชีวิตประจำวันของเราเลยเพราะฉะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้ เตือนให้ระวัง นะว่ามันเป็นหายนะนะ มันเป็นความวิบัตินะถ้าเราไม่รู้ถ้าเราไม่ ระมัดระวังแล้วเราก็ ไอการใช้คำพูดเนี่ยมัน มันเป็นอะไร มันเป็นหายนะที่จะนำมาซึ่ง ความเดือดร้อนนำมาซึ่งบาป กลับมาย้อนกลับมาสู่ตัวของเรา นั้นตรงนี้เนี่ย อัลลอฮ์บอกไว้ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปี ขอบข่ายขอบเขต ของการกระทำเนี่ย มันค่อยๆขยายกว้างขึ้น ตามอะไรตาม ความเจริญของโลก เห็นไหมสมัยก่อนเวลาเราจะนินทาใครเราก็แค่พูด นะไปซุบซิบกันไปคุยกันข้างบ้านรู้กัน สามสี่ คน มันก็จบแต่เดี๋ยวนี้ถามว่าใช่หรือไม่ คำตอบคือไม่ใช่แล้ว นะไม่ใช่แค่ว่าไปคุยกันสามคนเดี๋ยวนี้มันมีเป็นกลุ่มเลย กลุ่มไลน์นี่บางทีมีเป็นร้อย นะครับหรือบางทีนี่มีเป็นสิบ ในกลุ่มไลน์นี่เพราะฉะนั้นนี่คือสื่อเหมือนกัน สื่อที่จะทำให้คนเราได้ใช้คำพูด ได้แสดงออก นะได้บอกกล่าวกัน ในเรื่องราวต่างๆทั้งดีและไม่ดี แต่ในกุรอานได้เตือนเราไว้ในเรื่องที่มันไม่ดีให้ระวัง เรื่องนินทานินทาคืออะไรเอาเรื่องของเขาไปพูด นะแต่มันเป็นการพูดลับหลังพูดในเรื่องที่เป็นแง่ลบ อาจจะอาจจะใช่อาจจะถูกแต่ห้าม นะศาสนาไม่ได้ให้เราเอาเรื่องฟิตนะ ของคนเนี่ยไปพูดลับหลังแต่ถ้าเราไปพูดต่อหน้าเขาเตือนเขาบอกเขา สอนเขาให้สติกับเขาอันนี้ไม่เป็นไร แต่ถ้าเอาไปพูดลับหลังเมื่อไรจบเลย แล้วเป็นสิทธิด้วยเป็นฮักกุลอาดัมเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์จึงได้เตือนเอาไว้ นะหนึ่งพูดอะไรพูดนินทา สองใส่ร้ายป้ายสี นะตอตอนุนแปลว่าแทง นะตอนุนนี่แปลว่าอะไรแปลว่าแทง เพราะนั้นภาษาไทยก็ใช้ใช่ไหม แทงข้างหลังอ่าอย่างนี้เป็นต้น อาหรับก็ใช้เหมือนกันก็คือการที่เราไปใส่ร้ายเขา เอาคำเอาเรื่องเท็จไปกุแล้วก็ทำให้เกิดความเข้าใจผิดนะซึ่งในสังคมของเราตอนนี้เต็มไปหมดเลย เต็มไปหมด นะครับในสังคมทั่วไปที่ผมอยากจะบอกให้เห็นก็คือว่านะเรามีสื่อ นั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตือนให้เราระวังวัยรุ่นลีกุลลีฮุมาซะติลลุมาซะความวิบัติ นะก็คือจงระวังนะมันมันมันสร้างความวิบัติให้เกิดขึ้นกับเราได้นะเรื่องอะไรเรื่องนินทาเรื่องว่าร้ายคนอื่น เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก นะผมเห็นมาเยอะชีวิตผ่านมานะอีกไม่กี่ปีก็จะหกสิบแล้วเนี่ย เราได้เห็นเราได้เห็นคนที่ใช้คำพูด คำพูดที่ติคนนั้นว่าคนนี้ นะบางคนนี่เหมือนไม่มีงานทำอ่ะ เดี๋ยวเที่ยวได้สอดส่อง ดูที่บ้านนั้นมันเป็นอย่างไรว่า นะบางทีเอาตอนหน้าก็มี บางทีก็ลับหลังเยอะแยะ แต่รู้ไหมครับว่าผลจากการที่เรา ไปพูดไปนินทาไปให้ร้ายเนี่ยหลายคนนะครับผมเคยเห็นว่าสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาให้ร้ายคนอื่นสิ่งที่เขานินทาคนอื่นสุดท้ายมันย้อนกลับมาหาตัวผู้พูด มากต่อมากแล้ว นะอันนี้เรื่องจริง นะบางคนเนี่ยไปไปเห็นอะไรไปเห็น คนที่เป็นตุ๊ด เป็นตุ๊ดเป็นคนที่เรียกว่าอัลลอฮ์ทดสอบเขา นะให้มีพฤติกรรมอย่างนั้นบางทีเราไปด่า นะอาจจะด่าลับหลังว่าอู้อีนี่ไอ้นั่นอย่างนั้นอย่างนี้สุดท้ายเนี่ยได้ลูกมาเป็นตุ๊ดมี่ เห็นไหมครับนี่คือคำพูด เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์จึงเตือนให้เราระวังหรือบางทีเราไปว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้สุดท้ายแล้วเราเป็นเองที่ภาษาไทยเขาบอกว่าว่าเขา อีเหนาเป็นเองอย่างนี้ก็เยอะแยะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีผลทั้งนั้นเลยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้เตือนเรานะเตือนเราด้วยอายะสั้นๆว่าอย่าอย่าใช้คำพูดที่มันไปสร้างความเสื่อมเสียให้กับคนอื่น ทั้งต่อหน้าและลับหลัง วัยรุ่นลิกุลลิฮุมาซะติลลุมาซะนี่พฤติกรรมหนึ่งในสังคมของเราเราเห็นมากมาย เกินกาดแล้วคนเราหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้ตัวหรืออาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องปกติ แต่อิสลามไม่ได้มองอย่างนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ไม่ได้มองอย่างนั้นแล้วก็เตือนเราไว้ด้วย นะนบีมาสอนบอกว่าอะไรมังกานะยุมินุบิลลาห์ วัลเยามินอาคิร ใครที่อีหม่านต่ออัลลอฮ์และวันสุดท้ายก็คือวันกิยามะห์ นะอันนี้เอาสองข้อไม่ได้เอามาทั้งหมดหกข้อแต่เอาไม่รู้ว่าถ้าคุณศรัทธาต่ออัลลอฮ์ หมายถึงรู้ว่าอัลลอฮ์มีอำนาจแค่ไหน และรู้ว่าสุดท้ายเราต้องกลับไปหาพระองค์มีวันสุดท้ายนะทุกคนมีวันสุดท้าย นะครับแล้วต้องกลับไปหาพระองค์นั้นฟัลยะกุนคอยรอน ให้พูดให้ดีคำพูดที่หลุดออกมาจากปากเรานั้นให้พูดให้ดี เอาลียัสมุตนบีบอกว่าอย่างนั้น ก็คือถ้าพูดดีไม่ได้เงียบไป ไม่ต้องไปแชร์ไม่ต้องไปโพสต์ ไม่ต้องไปใช้คำพูด อะไรที่มันไม่สร้างสรรค์อะไรที่มันไม่มีประโยชน์หยุดเลย นะเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตือนเราไว้อายะสั้นๆต่อมาอะไรอัลลซี ญะมะอะมาลาว วะอัดดะดะนี่ก็อีกภาคหนึ่งที่อยู่ในสังคมปัจจุบันนี้มนุษย์อยู่กับการอะไรสื่อสาร ใช้คำพูดใช้ถ้อยคำแต่ ไม่มีกรอบ ไม่มีกฎกติกาไม่มีสำนึก อีกอันหนึ่ง สังคมปัจจุบันนี้อยู่กับอะไร ญะมะอะรวบรวม มาเรา มาลันก็คือทรัพย์สมบัติแสวงหา นะวะอัดดะดะแล้วก็นับคำนวณนับนู่นนี่นั่นใครมีเท่านั้นใครมีใครรวยที่สุดในโลกใครมีทรัพย์สมบัติมากที่สุดในโลก เขาเอามาทำสถิติกัน ถามว่าอิสลามห้ามไหมไม่ได้ห้าม นะแต่ให้ระวัง นะการแสวงหาทรัพย์สมบัติมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้ต้องแสวงหา นะต้องขนขวายริสกี แต่ว่าให้อยู่ในหลักคำสอนของศาสนา เพราะนั้นกุรอานเตือนไว้เนี่ยหนึ่งเรื่องการใช้คำพูดสองเรื่องของอะไรการแสวงหาริสกีเรื่องของ ทรัพย์สินเงินทอง ให้เราระมัดระวัง นะเพราะนั้นถ้าเราไม่ระมัดระวัง หลายคนเราจะเห็นว่าหลงไปกับดุนยา ที่หลงก็คืออะไรแสวงหาแต่สิ่งที่เป็นดุนยา นะจนกระทั่งอาคิเราะห์เราตัดทิ้งไปเลยก็มี เพราะฉะนั้นไม่ใช่แสวงหาได้ไม่ได้มุสลิมร่ำรวยเยอะแยะซอฮาบะห์ค้าขายจนเป็นเศรษฐีท่านอุสมานนี่มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย แต่ถามว่าชีวิตของท่านอุสมานเป็นยังไง เป็นคนที่ใช้เงินไปกับ ศาสนามากที่สุด นะท่านอุสมานใช้เงินไปกับ กับอะไรกับเรื่องที่เป็นประโยชน์ให้กับสังคมมุสลิมตัวอย่างที่เห็นชัดเจนก็คือบ่อน้ำนะมีบ่อน้ำอยู่บ่อหนึ่งที่ยะฮูดีเนี่ยซื้อไว้ เป็นบ่อน้ำที่จืดจืดสนิทเลย นะแล้วก็ครอบครอง มุสลิมก็ได้รับความเดือดร้อนต้องไปเข้าคิวต้องไปซื้อ น้ำในราคาที่สูง นะก็ต้องซื้อเพราะว่ามันไม่มี ท่านอุสมานเนี่ย ก็วางแผนนะก็คือไปขอซื้อไปขอซื้อบ่อน้ำจากยิวนั้นราคาเท่าไหร่ก็ให้ ยิวนั้นมันไม่ขาย นะจะขายได้ไงเราโอ้โหมันน้ำเนี่ยมันมีค่ามหาศาล ท่านอุสมานก็เลยออกอุบายบอกว่าเอาอย่างนี้ละกัน ฉันขอซื้อท่านจะขายเท่าไหร่ก็แล้วแต่ แต่ว่าฉันเอาแค่ครึ่งเดียวก็คือแบ่งกันคนละครึ่ง ท่านท่านเอาไปวันหนึ่งฉันเอามาวันหนึ่ง นะไอ้ยิวนี่เห็นแกได้ก็เอาสิคนละครึ่งก็แสดงว่าสิทธิก็ยังเป็นของอะไรของเขาอยู่ เพราะนั้นพอท่านอุสมาน ซื้อ น้ำบ่อน้ำนั้นมาได้เนี่ย วันที่เป็นของยิวยิวขาย แต่พอวันที่เป็นของท่านอุสมานท่านอุสมานบอก นะ บิบาลัสภาษาอาหรับบอก บิบาลัสก็คืออะไรฟรี มาเอาได้เลยมุสลิม วันของท่านอุสมาน ฟรีครับ นะสุดท้ายพอวันของยะฮูดีคนนั้น ไม่มีใครมาเอาน้ำเลยแม้แต่คนเดียว ก็รออีกวันหนึ่งไปเอาวันที่ที่อะไรที่เขาให้ฟรี สุดท้ายก็เลยต้องขายให้กับ ท่านอุสมาน แล้วท่านอุสมานก็บริจาคบ่อนั้นให้กับบรรดา มุสลิมทั้งหลายได้เอามาใช้ ดื่มเอามาใช้กันอย่างเสรี นั่นนี่คือตัวอย่างนี่เพียงตัวอย่างเดียวที่เห็นว่า ท่านอุสมานเนี่ยท่านร่ำรวยท่านมีเงิน มีเยอะแยะไปหมดแต่ในความร่ำรวยนั้นท่านได้ใช้ส่วนหนึ่งของทรัพย์ของท่านนั้นไปในหนทางของอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ อัลลอฮ์ได้เตือนเรานะ ว่าอะไรอย่าเป็นพวกที่อะไร นับสะสมเก็บ ทำสถิติไว้ นะขึ้นบัญชีปีเดือนหนึ่งเราได้เป็นแสนเป็นล้านเราสะสมไว้แต่เราไม่ได้มองว่าเราจะต้องนำเอาส่วนไหนบ้าง ไปสู่สังคมไปสู่สิทธิที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางเอาไว้เพราะอะไรถึงคิดอย่างนั้น นะยะซะบุอันนะมาละฮูอัคละดะเพราะคิดว่าการมีทรัพย์นั้นมันจะทำให้ชีวิตของเขาอัคลัดอัคลัดแปลว่ายืนยง ในที่นี้ก็หมายความว่ามั่นคง นะเพราะฉะนั้นมนุษย์คิดอย่างนี้หมดเลย ส่วนใหญ่คิดอย่างนี้หมดคนที่ไม่เชื่ออัลลอฮ์ก็จะคิดอย่างนี้แหละแต่ถ้าคนที่เชื่ออัลลอฮ์เขาก็จะรู้ว่าไม่มีอะไรมั่นคงเลยบนโลกนี้ บนโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน ไม่มีอะไรมั่นคงเพราะนั้นจะมีวลีหรือมีคำพูดที่บอกว่าอะไรความแน่นอน ที่สุด ก็คือความไม่แน่นอน นะก็หมายความว่าไอ้ที่ว่าแน่นะมันไม่แน่หรอก นะครับเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องครับ สาสองเรื่องในวันนี้ที่อยากจะฝากไว้ก็คือหนึ่งเรื่องของการใช้คำพูด ให้ระมัดระวัง นะอย่าเอาคำพูดที่เป็นเรื่องติฉินนินทาว่าร้าย เอามาสู่สังคมของเรา นะบางคนนี่โพสต์ โพสต์เสียดสีตลอดผมเคยผมผมดูในในเฟซเสียดสีว่าคนนั้นว่าคนนี้ ดูถูกคนนั้นดูถูกคนนี้ เหมือนอย่างกับว่าตัวเองนี่จะเป็นมะซูมซะอย่างนั้น นะใครพูดอะไรนี่ผิดไปหมด อย่างนี้ก็ไม่ใช่ นะครับมีนะครับไม่ใช่ไม่มีเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์เตือนให้เราระวัง ให้เราได้ระวังคำพูดตรงนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นผู้ที่ให้ความรู้กับคนก็ต้องระมัดระวังในสิ่งเหล่านี้บางคนนี่หลงตัวเอง หลงว่าตัวเองนี่แน่สุดแล้วใครพูดอะไรขัดกับตัวเองนี่ผิดหมดไม่ได้ นะต้องเคารพคนอื่นด้วย บางครั้งเขาอาจจะต่างกับเรา นะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะวิเคราะห์มีสิทธิ์ที่จะมองว่าเออมุมมองของเขาเป็นอย่างนี้ตราบใดที่ไอ้มุมมองนั้นมันมีการอ้างอิงไปสู่ คำสอนของศาสนา เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์เตือนเราไว้หนึ่งเรื่องอะไรคำพูดสองทรัพย์สมบัติ นะครับให้ระมัดระวังให้อะไร ให้ดูให้ดีไม่ใช่ว่านะเราจะสะสมเราจะใช้ แล้วก็ไม่ได้ เอื้อประโยชน์ให้กับสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้ก็ฝากไว้สองนะครับสองเรื่องก็คือหนึ่งเรื่องของคำพูดและสองก็คือเรื่องของ ทรัพย์สมบัติให้เราได้มีสติกับมันคำว่ามีสติก็หมายความว่าให้เราได้เรียนรู้ให้เราได้ศึกษาให้เราได้ใช้หลักคำสอนของศาสนา นะครับใช้คำพูดก็ให้มีหลักคำสอนของศาสนากำกับเอาไว้ ทรัพย์สมบัติเช่นเดียวกันนะครับเราใช้ประโยชน์จากมันเราก็ต้องมีหลักคำสอนของศาสนามาเป็นตัวกำกับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮัลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนวัลมุสลิมาต มินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิฮัมดันกะซีรันตัยยิบันมุบารักันฟีกะมายุฮิบบุร็อบบุนาวะยัรฎอวะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดุอันนะนบียะนามุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์อัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิวะซัลลิมตัสลิมันกะซีรออัมมาบะดฟะยาอัยยูฮันนาสอิตตักุลลอฮะฮักกะตุกอติฮ์วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูน วะตัซิมูบิฮับลิลลาฮิญะมีอะวะลาตะฟัรรกูอินนะอัฮซะนัลหะดีซิกิตาบุลลอฮ์วะค็อยรัลฮัดฮัจญุมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะชัรรัลอุมูริมุฮดะซาตุฮาวะกุลมุฮดะซะตินบิดอะฮ์วะกุลบิดอะตินฎอลาละฮ์วะอะลัยกุมบิลญะมาอะฮ์ฟะอินนะยะดัลลอฮ์มะอัลญะมาอะฮ์ฟะมันชัซชัซฟินนาร์อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะซิลลัชชิรกวัลมุชริกีนวะดัมมิรอาดาอัดดีนวะญะอัลฮาซัลบะลดะอามินันมุตมะอินนะ วะซาอิรบิลาดิลมุสลิมีนยาร็อบบัลอาลามีนร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกินาอะซาบันนาร์อิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮ์ยะมุรุบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบาวะยันฮาอันิลฟะฮชาอิวัลมุนกัริวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนฟัซกุรุลลอฮัลอะซีมยัซกุรกุมวัชกุรูฮูอะลานิอะมิฮิยะซิดกุมวะละซิกรุลลอฮิอักบัรวัลลอฮุยะละมุมาตัสนะอูนอะกิมิสศอลาฮ์
الله أكبر.